ชีวิตและความเจ็บปวดเมื่อเพื่อนผู้เป็นที่รักยิ่งถึง2คนต้องเสียชีวิต ตัวเองได้รับบาดเจ็บ และต้องเลิกลากับแฟนสาว อีกทั้งยังต้องถูกไล่ออกถึง2ครั้ง สิ่งที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ คือสิ่งที่นักมวยปล้ำคนหนึ่งต้องเผชิญ และนักมวยปล้ำคนนี้ก็มีชื่อว่า Braun Strowman นักมวยปล้ำร่างยักษ์ ราวกับสัตว์ประหลาดแห่งสมาคม WWE เขาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพชาวอเมริกัน โดยเปิดตัวครั้งแรกในสมาคม WWE ช่วงเดือนสิงหาคมของปี 2015 ในฐานะตัวร้าย และเป็นสมาชิกคนใหม่ของกลุ่มตัวร้ายในเวลานั้นที่ชื่อว่ากลุ่ม Wyatt Family ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย เบรย์ ไวแอต บรูค ฮาร์เปอร์ และเอริก โรแวน หลังจากเปิดตัวในสมาคม 1 ปีผ่านไปในตอนนั้นก็มีการดราฟเกิดขึ้น Braun Strowman ถูกแยกออกมาจากกลุ่มกลายเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยว และด้วยความที่เขานั้นเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่และมีพละกำลังมหาศาล เขาจึงได้รับฉายาว่าเป็นปีศาจท่ามกลางหมู่มวลมนุษย์ ซึ่งฉายานี้ก็เหมาะสมกับเขาเหลือเกิน เนื่องจากเขามีร่างกายที่ใหญ่โตที่สูงมากถึง 6 ฟุต 8 นิ้ว หรือสูงมากกว่า 2 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 335 ปอนด์ หรือราว 152 กิโลกรัม ซึ่งด้วยความที่ตัวใหญ่และมีพละกำลังมหาศาลนี้เอง ทำให้ Braun Strowman กลายเป็นนักปล้ำที่ดูดุดันอันตราย สามารถขึ้นปล้ำโดยต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่ว จนเป็นที่น่ากลัวอย่างมาก 4 ปีผ่านไป หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อสู้บนสังเวียนมานาน ในที่สุดในศึกเรสเซิลเมเนียครั้งที่ 36 Braun Strowman ก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าเข็มขัดแชมป์ยูนิเวอร์แซลมาครองได้สำเร็จ โดยเอาชนะตำนานนักมวยปล้ำชื่อดังผู้แข็งแกร่งอย่างบิลโกเบิร์ก ซึ่งหากรับชมมาถึงตอนนี้ ทุกคนจะเห็นว่าชีวิตบนสังเวียนในวงการมวยปล้ำของ Braun Strowman นั้น ถือว่าดีมาก ทว่าในอีกด้านหนึ่งของชีวิตจริงนั้น ชายคนนี้กลับต้องเผชิญกับเรื่องราวที่เลวร้าย น่าเศร้า และหดหู่ใจหลายครั้ง โดยเรื่องน่าเศร้าครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในปี 2020 ในตอนนั้นเขาต้องสูญเสียหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาไป นั่นก็คือลุค ฮาร์เปอร์ นักมวยปล้ำอดีตสมาชิกกลุ่ม Wyatt Family ที่ได้เสียชีวิตอันเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพปอด การเสียชีวิตของลุค ฮาร์เปอร์เป็นที่น่าเศร้าเสียใจต่อวงการมวยปล้ำอย่างมาก และมันคือหนึ่งในความสูญเสียแรกที่ Braun Strowman ต้องเผชิญในชีวิตจริงของเขา จากนั้นไม่นานเพียงแค่1 ปี Braun Strowman ก็ต้องเจอกับความเศร้าและความผิดหวังอีกครั้ง โดยในศึกแบ็คลาสประจำปี 2021 เขาได้ขึ้นปล้ำและพ่ายแพ้ต่อบ๊อบบี้แลสลีย์โดยมีดรู แมคอินไทร์เข้าร่วมด้วย และนั่นก็เป็นแมตช์สุดท้ายของเขาในสมาคม WWE เนื่องจากในเดือนมิถุนายนของปีดังกล่าว Braun Strowman ได้รับการปล่อยตัวออกจากสมาคมเป็นครั้งแรก ทว่าอีก1 ปีต่อมาในช่วงเดือนกันยายน WWE ก็ได้เซ็นสัญญา Braun Strowman ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่ดีในการได้กลับเข้าสู่วงการมวยปล้ำ ทว่าในชีวิตจริงของชายคนนี้กลับต้องเจอความเศร้าเสียใจอีกครั้ง ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2023 เขาต้องเลิกลาและยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างลาเคล โรดริเกส ซึ่งเธอเองก็เป็นนักมวยปล้ำ WWE ด้วยเช่นกัน และหลังจากที่ Braun Strowman ได้เลิกรากับแฟนสาวของเขาเพียงไม่นานนัก ในปีเดียวกันนั่นเอง เขาต้องพบกับความสูญเสียและความเศร้าอีกครั้ง โดยในเดือนสิงหาคมของปีนั้น เขาต้องสูญเสียเพื่อนที่เป็นดังพี่น้องอย่างเบรไวแอต การจากไปยังไม่มีวันกลับของเบรไวแอตนั้นทำให้ทุกคนในวงการมวยปล้ำต่างโศกเศร้าอย่างมาก และแน่นอนว่า Braun Strowman ก็เป็นหนึ่งในคนที่โศกเศร้ามากที่สุดคนหนึ่ง เพราะเขานั้นเคารพเบรอย่างมากจนเปรียบเสมือนดังพี่น้องแท้ๆ เบรไวแอตเสียชีวิตเพราะเอฟเฟกต์ของโรคโควิด -19 ที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจ การเสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้าของเบรไวแอตทำให้สมาชิกไวแอตแฟมิลี่จาก 4 คน ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 2 คนเท่านั้น นั่นคือ Braun Strowman และอีริกโรแวน พวกเขาต่างร้องไห้หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความเศร้าเสียใจ เพราะว่าตอนนี้พวกเขาได้สูญเสียเพื่อนที่ดีไปถึง2 คนด้วยกัน เมื่อได้รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าหนักหนาจริงๆสำหรับชีวิตของ Braun Strowman กับสิ่งที่เขาต้องเผชิญ ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นทั้งน่าเศร้าและน่าเสียใจอย่างมากที่คนคนหนึ่งจะต้องพบเจอในชีวิต แต่ทว่าเรื่องราวความเศร้าและความเจ็บปวดที่เขาต้องพบเจอนั้น มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากนี้ไปเขาก็ยังคงต้องพบเจอกับเรื่องที่ต้องเจ็บปวดอีก และเรื่องนี้ก็ส่งผลโดยตรงกับเขา ปี 2023 Braun Strowman ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง และต้องหยุดพักการปล้ำเพื่อไปเข้ารับการผ่าตัดคอ ซึ่งการบาดเจ็บและผ่าตัดครั้งนั้นก็ส่งผลให้ Braun Strowman มีการขาเป็นอัมพาตไปถึง 99% แต่โชคยังมีอยู่บ้างที่เขายังสามารถกลับมาขึ้นปล้ำบนสังเวียนได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นในปี 2024 เขาก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งทำให้เขาต้องหยุดพักการปล้ำไประยะหนึ่ง จนในเดือนธันวาคม เขาได้กลับมาสู่สังเวียนอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปี 2025 ผลงานของ Braun Strowman ก็ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ ในแมตช์ประเพณีของศึก Royal Rumble ประจำปีนั้น เขาพลาดท่าโดนจอห์นซีนาโยนตกจากสังเวียน พลาดโอกาสเป็นผู้ชนะจากแมตช์ Royal Rumble ไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งหลังจากนั้นไปต้นมา เขาก็พลาดท่าช่วยเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง เพื่อจะได้ไปปล้ำท้าชิงแชมป์ US กับ LA Knight ในศึกเรสเซิลมาเนีย เพราะไปแพ้ให้กับเจคอบฟาตู และหลังจากที่พ่ายแพ้ในครั้งนั้นไป Braun Strowman ก็ไม่ได้ขึ้นปล้ำและไม่ได้รับโอกาสให้มีส่วนร่วมใดๆในศึกเรสเซิลมาเนียในปีนั้นเลย นั่นจึงทำให้เขารู้สึกผิดหวังและเสียใจอย่างมาก ซึ่งเหตุการณ์นี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่เรื่องในบทบาทแต่อย่างใด โดยทางด้านของพอลเฮแมนได้เผยไว้ว่า ตัวของ Braun Strowman ได้เข้ามาหาเขาและได้ร้องไห้พร้อมกับระบายความในใจที่ตนเองไม่ได้ปล้ำและไม่ได้มีส่วนร่วมในศึกเรสเซิลมาเนียที่ผ่านมา โดยพอลเฮแมนได้พูดกระตุ้นว่า ตัวของ Braun Strowman นั้นยังทำไม่ดีพอ ยังไม่ดีพอเอง นั่นจึงทำให้สมาคมไม่ได้เลือกเขา และทำให้เขาไม่ได้ขึ้นปล้ำที่ศึกเรสเซิลมาเนีย ซึ่งที่พอลเฮแมนพูดแบบนั้น ก็เพื่ออยากให้ Braun Strowman นำกลับไปคิดและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่ว่าในอนาคตเขาจะได้รับโอกาสจากสมาคมอีกครั้ง เหมือนอย่างเช่นในเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 36 อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเรสเซิลมาเนียปีนั้นจะทำให้ Braun Strowman ต้องรู้สึกผิดหวัง แต่อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถพยายามต่อไป เพื่อที่จะหวังว่าจะได้รับโอกาสในอนาคตข้างหน้า หวังว่าเส้นทางต่อจากนี้จะดี แต่และในวันที่ 2 ของเดือนพฤษภาคม ความหวังและความตั้งใจของ Braun Strowman ก็ต้องเป็นอันดับวูบ เพราะเขาถูกสมาคม WWE ยกเลิกสัญญาอย่างกระทันหัน เขาถูกปล่อยตัวออกจากสมาคมเป็นครั้งที่ 2 มันถือเป็นเรื่องน่าเศร้าเหลือเกินที่ชายผู้นี้ต้องพบเจอ ทว่ามองในแง่ดี แม้เขาจะถูกยกเลิกสัญญาไป แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่เขาจะกลับมาสู่ WWE อีกครั้ง เพราะเชื่อว่าประตูบานนี้ก็ยังคงเปิดอยู่เสมอ หากสักวันในอนาคตข้างหน้า พวกเขาตกลงกันได้ Braun Strowman อาจจะได้กลับมาอีกครั้งก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องรอดูและติดตามกันต่อไปในอนาคต และจากที่เรากล่าวมาทั้งหมดเรามาทบทวนกันอีกครั้งว่านักมวยปล้ำยักษ์ใหญ่อย่าง Braun Strowman ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความโศกเศร้ามากแค่ไหน เริ่มจากลุคฮาร์เปอร์เสียชีวิต ไม่นานบรอนก็ถูกไล่ออกเป็นครั้งแรก จากนั้นก็ต้องเลิกลากับแฟนสาว ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ต้องสูญเสียเพื่อนอีกคนอย่างเบรไวแอต จากนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนักจนเป็นอัมพาตที่ขากว่า 15% จากนั้นเขาก็พลาดโอกาสที่จะได้ขึ้นปล้ำในศึกเรสเซิลมาเนียจนเขาต้องเสียใจและถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา และล่าสุดเขาก็ถูกยกเลิกสัญญาจากสมาคม WWE และถือเป็นการไล่ออกเป็นครั้งที่สอง มันช่างยากจริงๆที่คนคนหนึ่งต้องเจอในช่วงเวลาเพียงแค่ 5 ปี ซึ่งถือว่าหนักหนาต่อจิตใจของคนคนหนึ่งมาก แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่และแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ต้องเผชิญมาทั้งหมดมันหนักหนาและน่าเศร้ามากอยู่ดี มันไม่ใช่เรื่องของร่างกาย มันเป็นเรื่องของจิตใจและความรู้สึก และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Braun Strowman ซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง แต่เราจะต้อนรับเขาเสมอเมื่อเขากลับมา สำหรับวันนี้สถานีปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ